สวัสดีค่ะ ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอรฺเนชั่นแนลเวียงจันทน์ ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ แผนกห้องผ่าตัดชนทิชาพยาบาลรับสายค่ะ ต้องการเซตเคสผ่าตัดนะคะ วันที่ 4 เดือน 2 ปี 2022 นะคะ เวลา 10 โมง ห้องผ่าตัดว่างค่ะ ขอชื่อและ HN คนไข้หน่อยค่ะ ขั้นตอนการเซตผ่าตัด 1. ให้แพทย์เขียนใบเซตผ่าตัด พร้อมลายเซ็น ระบุข้อมูลลงในเอกสารให้ครบถ้วน 2. แผนกต้นทางที่ได้รับแจ้งจากแพทย์ให้เซตผ่าตัด ให้โทรแจ้งแผนกห้องผ่าตัดเบอร์ 2101 หรือ 2102 หลังโทรเซตเคสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งใบเซตผ่าตัดมายังห้องผ่าตัด ในวันผ่าตัด แผนกที่ดูแลผู้ป่วยโทรแจ้งแก่ห้องผ่าตัดทันทีที่ผู้ป่วย admit ห้องผ่าตัดจะเป็นผู้แจ้งเวลาที่จะให้แผนกที่ดูแลผู้ป่วยส่งผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด แผนกที่ดูแลผู้ป่วยตรวจสอบ First Verification ส่งผู้ป่วยมาห้องผ่าตัดพร้อมกับญาติ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถสื่อสารภาษาไทย ลาว หรืออังกฤษได้ ให้ติดต่อล่ามมาด้วย สวัสดีค่ะ แผนกห้องผ่าตัดติดต่ออะไรคะ
มาส่งคนไข้ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะมาส่งคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญข้างในค่ะ ให้ญาติหนึ่งคนสามารถเข้ามาบริเวณจุดรับส่งได้ พยาบาลที่มาส่งผู้ป่วยปิดประตูห้องผ่าตัดทุกครั้ง จากนั้นจะให้ผู้ป่วยเปลี่ยนเตียง ไปยังเตียงที่ใช้ในห้องผ่าตัด สวัสดีค่ะ ชนทิชาพยาบาลประจำห้องผ่าตัดนะคะ ขออนุญาตทวนสอบชื่อสกุลเพื่อความถูกต้องของคุณผู้หญิงนะคะ ชื่อสกุลคุณผู้หญิงอะไรคะ ขั้นตอนการรับผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด บริเวณรับส่งผู้ป่วย ขั้นตอนแรก ตรวจสอบชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด และป้ายข้อมือของผู้ป่วยให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบความถูกต้องของการผ่าตัด และบริเวณที่ทำการผ่าตัด หากบริเวณอวัยวะนั้นมีสองข้าง จะต้องทำการ mark site กำกับ โดยทำเครื่องหมายเป็นวงกลมในบริเวณนั้น ขั้นตอนที่ 3 ซักประวัติผู้เข้ารับการผ่าตัด ได้แก่ โรคประจำตัว แพ้ยาแพ้อาหาร ประวัติการดื่มสุรา สูบบุหรี่ NPO time และการผ่าตัดครั้งอื่น ๆ จุดต่อไปเป็นจุดสำหรับทำ Pre-Operation ในช่วงนี้จะมีการอธิบายการผ่าตัดและการดมยาสลบให้แก่ผู้ป่วย อธิบายการปฏิบัติตัวขณะอยู่ในห้องพักฟื้น รวมทั้งการตรวจสอบเอกสารและ Consent Form ต่างๆ เมื่อตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมสำหรับการผ่าตัด เจ้าหน้าที่จะนำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด ในระหว่างการผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดตลอดการผ่าตัด หลังเสร็จการผ่าตัด ผู้ป่วยจะย้ายมายังห้องพักฟื้นเพื่อสังเกตอาการหลังผ่าตัด โดยจะมีพยาบาลวิสัญญีและพยาบาลห้องพักฟื้น ดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นเวลา 1-2 ชั่วโมง ก่อนดิสชาร์จผู้ป่วยออกจากห้องพักฟื้น แผนกห้องผ่าตัด โรงพยาบาล Kasemrad อินเตอร์เนชั่นแนล เวียงจันทน์ ขอขอบคุณค่ะ